สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูมีประกาศของโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมามาเล่าสู่กันฟังค่ะ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ จากคำสั่งของจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเรื่องมาตรการการเฝ้าระวัง ป้องกัน และควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สำหรับพื้นที่เฝ้าระวังสูงของจังหวัดนครราชสีมาเพิ่มเติม ข้อหนึ่งนั้นให้โรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัด หรือสถาบันการศึกษาทุกประเภท รวมทั้งสถาบันกวดวิชา สถานที่เรียนพิเศษ งดการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนหรืออาคารสถาบันการศึกษาทุกประเภท แบบออนไซต์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนอนุบาลนครราชสีมาจึงขอปรับเปลี่ยนรูปแบบในการจัดการเรียนการสอน โดยให้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยวิธีผสมผสานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปจนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง วิธี on hand ก็คือให้นักเรียนเรียนอยู่ที่บ้าน โดยคุณครูเป็นผู้ส่งใบงานให้ โดยครูเป็นผู้นัดหมาย จุดรับเอกสารให้ผู้ปกครอง หรือผู้ปกครอง โดยไม่ต้องพบปะนักเรียนหรือผู้ปกครองสัปดาห์ละครั้ง และให้นักเรียนส่งผลงานหลังจากที่เปิดเรียนตามปกติแล้ว สอง วิธี on air ก็คือการเรียนด้วยระบบ ดี แอล ที วี ด้วยระบบโทรทัศน์ทางไกลผ่านดาวเทียมจากโรงเรียนวังไกลกังวล สาม วิธี Demand คือการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ และ สี่ วิธีออนไลน์ ก็คือการเรียนรู้ผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต ทั้งนี้ให้คุณครูประจำวิชาและคุณครูประจำชั้น ได้เลือกรูปแบบการจัดการเรียนการสอน วิธีการวัดและประเมินผล ที่เหมาะสมกับความพร้อมของผู้เรียนและสถานการณ์ เมื่อครบกำหนดการประกาศนี้ให้เปิดเรียนตามปกติและให้นักเรียนกลุ่ม เอ มาเรียนในวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เว้นแต่จะมีการแก้ไขประกาศ หรือประกาศฉบับใหม่นอกเหนือจากนี้ จึงประกาศมาให้ทราบทั่วกันค่ะ และนี่ก็เป็นประกาศของโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมานะคะ ที่ครูออนได้นำมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบค่ะสรุปว่าตอนนี้เรายังหยุดต่อเนื่องไปนะคะ เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นยังไม่จบ ดังนั้นเด็กๆก็จะได้เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณครูก็จะตั้งใจนะคะ ที่จะสอนเด็กๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน เชื้อไวรัสยังไม่หาย ขอให้ทุกท่านค่ะ เฝ้าระวังตามมาตรการการป้องกันของโรคระบาดนี้ ในขั้นสูงสุด ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เราจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับติดตามค่ะ แล้วพบกับครูออนได้ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ